โอ๊ยเป็นสิวเยอะแบบนี้ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ไหนจะสิวผด สิวประจำเดือน แล้วก็สิวจากแมสอีก ใช้อะไรก็ไม่หายสักที คงต้องไปหาหมอแล้วเนี่ย แต่โควิดแบบนี้จะไปหาหมอได้ยังไงกันล่ะ ไปหาหมอต้องจ่ายแพงหรือเปล่า แล้วจะเลี้ยงไข้ไหม โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ใส่แมสบ่อย สิวขึ้น ผื่นขึ้น เป็นฝ้ากระ หน้าไม่ใส อยากมาหาหมอ แต่กลัวติดโควิด มาปรึกษาเราสิครับ ไม่เลี้ยงไข้ และไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิด FaceLab ร่วมกับ THADA คลินิกเวชกรรม คลินิกแพทย์ผิวหนังแถวหน้า มีชื่อเสียง และมากด้วยประสบการณ์การรักษากว่า 45 ปี คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว เราร่วมกันสร้างช่องทางการพบหมอผิวหนังแบบออนไลน์ เพื่อให้ทุกคนที่มีปัญหาผิวปรึกษาคุณหมอ หรือผู้เชี่ยวชาญผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้ในทันที พบหมอง่ายๆเพียง 5 ขั้นตอน
กับ FaceLab ออนไลน์คลินิก เพียงลูกค้าเพิ่มเพื่อนทาง Line Official มาที่ @facelab จากนั้นกรอกข้อมูลปัญหาผิวหน้า และโหลดรูปถ่ายประกอบ ลูกค้าสามารถเลือกพบคุณหมอ หรือเลือกปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากเลือกพบคุณหมอ สามารถทำการนัดวันและเวลาที่ลูกค้าสะดวก เมื่อถึงวันนัดหมาย เราจะแจ้งเตือน ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลเพื่อปรึกษาปัญหาผิวหน้ากับคุณหมอผิวหนังได้เลยค่ะ หากเลือกปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สามารถปรึกษาได้ทางช่องแชท ผู้เชี่ยวชาญจะแนะนำการรักษาเบื้องต้นให้กับลูกค้า และถ้าลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์รักษาสิวและปัญหาผิวหน้า ก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชำระเงินง่ายๆผ่านโมบายแบงกิ้งและรอรับผลิตภัณฑ์ที่บ้านได้ในทันทีค่ะ
FaceLab นี่แหละที่จะทำให้ฉันกลับมาสวยใสเหมือนเดิม ง่ายจังแล้วก็สะดวกมากๆด้วย แบบนี้ต้องคลิกเดี๋ยวนี้แล้วแหละ
จบทุกเรื่องปัญหาผิว มั่นใจ FaceLab ออนไลน์คลินิก